ส่วนตอนนี้ได้เวลามาเปิดซอยเมาส์มอยกับชาวซอยเก้ากันแล้วนะคะ
โอเค
เราก็ยังคงมีรายการแซ่บๆ ทาง Modern Nine ที
ครับ
วี และ เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ มาเรียกน้ำย่อยกัน
เดี๋ยวไปติดตามกันครับ พร้อมๆกับข่าวดีของแฟนๆวง Maroon ไฟว์ ประเทศไทย happy ไหมโอเคเดี๋ยวติดตามกันนะครับ
อ่าหนึ่งเลย
พร้อมๆกับอัปเดตธุรกิจใหม่ของสองพี่น้องเอโย
เมามอย เก้า หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ทำธุรกิจกับใครก็ไม่ happy เท่าทำกับคนในครอบครัวนะคะสองสี่พี่น้องเออัญชลีและโยยศวดีที่ confirm ว่าแม้จะจับมือกันทำธุรกิจและมีปากเสียงกันบ้าง แต่ก็เคลียร์กันลงตัวทุกครั้ง ซึ่งนอกจากเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่แวะมาเสิร์ฟให้ชาวซอยเก้าได้ลองดื่มแล้ว แววว่าเร็วๆนี้ทั้งคู่กำลังจะผุดธุรกิจแซ่บๆอีกอย่างตามมาด้วยค่ะ
Fighting
ถึงจะมาทัวร์คอนเสิร์ตในไทยเป็นครั้งที่ สี่ แล้วแต่หนุ่มๆ Maroon ไฟว์ โดยเฉพาะหนุ่มอดัมเลวีน ก็ยังครองใจสาวๆ ชาวไทย การันตีจากบัตรคอนเสิร์ต Maroon ไฟว์ Live in Bangkok สองพันสิบห้า ที่ขายหมดอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที จนต้องเพิ่มรอบการแสดงเป็น สอง รอบ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ อ้าว ใครที่มีบัตรอยู่ในมือบอกได้คำเดียวพลาดไม่ได้ กับคอนเสิร์ตของพวกเขาที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
เลิศเลิศ
ส่วนรายการ Step Right Up ใครเก่งใครได้ สัปดาห์นี้ได้แขกรับเชิญทั้งเชนณัฐวัฒน์และแจ็คไรเดอร์ มาร่วมแข่งขันเกมสนุกชิงไหวชิงพริบกัน แต่ใครจะเจ๋งและคว้ารางวัลกลับไปได้มากที่สุด รอชมสองทุ่มครึ่งคืนนี้ทาง Modern Nine ที วี และ เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ นะจ๊ะ
ชิคเวอร์